ทีนี้ปัญหาที่พบในการการสอนออนไลน์นะครับ เมื่อกี้เราเห็นของมอทักษิณไปแล้วนะครับ เราอยากดูที่อื่นบ้างว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นการสำรวจ อีกแอปหนึ่งนะ จริงๆอาจารย์อยากลองไหมฮะ ถ้าอยากลองอาจารย์ลองสแกนก็ได้ครับ วันนี้อาจารย์ต้องมีปฏิสัมพันธ์กันนิดนึงเนาะ <laughs> นะครับ ต้องขออภัย ผมอยากให้ให้เห็นว่ากระบวนการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยมันสามารถมีปฏิสัมพันธ์กันได้ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับอาจารย์ อาจารย์สามารถที่จะสแกน ผ่านตรงนี้ และมันก็จะเข้าสู่ แอปตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการสำรวจอีกรูปแบบหนึ่งที่ที่น่าสนใจ นะฮะ อันนี้มีอยู่ในเอกสารนะครับ อาจารย์สามารถสแกนผ่านเอกสารประกอบของอาจารย์ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะดูแบบเรียลไทม์นะครับ ว่า ท่านตอบอย่างไรบ้างนะครับ ผมจะให้ทุกท่านได้เห็น จาก Webex แล้วก็มี Quizizz นะครับ Test นะครับ แกน Zoom แล้วก็ Google Form นะมันก็มาจากลำดับอัตโนมัติเป็นการ ranking นั่นเองนะฮะว่าเอ๊ะอันดับหนึ่ง สอง สามเลยนะครับที่อยากให้มีการอบรมเนี่ยใช้โปรแกรมอะไรดี อ่ามีคนตอบมาห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ เพราะว่ามันมีสามข้อนะครับทำข้อหนึ่งเสร็จมันก็จะมาข้อที่สองข้อที่สามฉะนั้นเราสามารถเห็นผลแบบเรียลไทม์ได้นะครับ นอกจากนี้เราสามารถปรับรูปแบบการนำเสนอของมันได้ เราอยากดู Data ก็ได้ อันนี้มันดูแบบเดียวนะฮะโอเค ถ้าเป็นแบบสำรวจ สามารถดูได้หลายแบบนะฮะถ้าอันนี้ เราจะขอดูแบบอื่นได้ไหมนะครับ Change layout ให้เป็นแบบพายได้ไหม ก็สามารถทำได้ ฉะนั้นมันก็สามารถที่จะปรับได้นะครับว่าจะให้ดูแบบไหน ครับ โดนัทก็ได้ มีเปอร์เซ็นต์ให้เห็นนะครับแต่ละโปรแกรมเนาะหรือจะเป็นแบบ dot นะครับเป็นแบบ layout ที่เป็นแบบ dot นะครับ ความเห็นมันจะไปเป็น dot ในแต่ละ คำถามนะครับ ก็แปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมา ฉะนั้นมันจะเป็นการปฏิสัมพันธ์แบบเรียลไทม์ระหว่างที่เราสอนอยู่กับผู้เรียนที่อยู่ทางบ้านเราสามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กันได้ นะฮะ ซึ่งถ้าเป็นแบบสำรวจปกติเราจะไม่สามารถทำอย่างนี้ได้เราไม่สามารถที่จะทำเป็นจุดๆอย่างนี้ได้แต่นี้มันจะสามารถ ให้เราเห็นแบบนี้ได้นะฮะซึ่งก็ เปลี่ยนได้ในหลายรูปแบบนะครับแล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะกำหนด layout แบบ อันนี้ก็สาธิตให้ดู ในเบื้องต้นนะครับ ดูผลนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีคนตอบ แปดสิบห้า นะครับ แปดสิบห้า ท่านนะครับ ความพร้อมในการไลฟ์สดนะครับอยู่ที่ ส สามจุดหนึ่ง จาก ห้า นะครับ ก็คืออยู่ระดับปานกลาง จะมี curve ให้ดูด้วยนะฮะให้อยู่กลางๆ คะแนนจาก หนึ่งถึงห้า นะครับ curve อยู่ตรงไหน ค่อนข้างจะเป็น normal curve นะ อยู่ที่ตรงกลางนะครับ ปานกลางนะ ความพร้อม การใช้โปรแกรมบันทึกหน้าจออยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด ก็ระดับปานกลางเช่นเดียวกันนะครับ กิจกรรม การจัดกิจกรรมนะฮะ อย่างเช่นที่เรากำลังทำอยู่นี้นะครับ อยู่ที่ระดับ สองจุดเก้า การผลิตสื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรนะ e-book นะครับ ที่จะต้องส่งไฟล์ให้กับผู้เรียนนะครับ การใช้พวก AnyFlip ในการที่จะเป็น e-book ที่สามารถเปิดเหมือนเปิดหนังสือได้ อย่างนี้นะครับพวก Piktochart พวก Canva ครับ การวัดประเมินผลก็อยู่ระดับ สองจุดสี่ อันนี้ก็เป็นการสำรวจข้อมูลแบบเรียลไทม์ความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน อันนี้สิ่งที่ต้องการจะให้เห็นคือเราสามารถสำรวจที่เป็นแบบ rating scale ได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนได้นะครับ นี่คล้ายๆกับประเด็นก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเราดูแบบปกติคือดูแบบบาร์นะครับ สูงสุดตอนนี้คือ WebEx นะฮะแน่นอนนะครับ แล้วก็ตามด้วย Facebook นะแล้วก็ Google Classroom กับ ไลน์ Google Classroom กับ ไลน์ มี YouTube นะครับ มี Meeting อันนี้เป็นข้อมูลโปรแกรมที่ใช้นะครับ โปรแกรมที่อยากให้อบรมตอนนี้อันดับหนึ่งเป็น WebEx แล้วนะครับเท่าที่ผมดูนะครับ มหาลัยก็ได้มีคู่มือ ผมก็ศึกษาจากคู่มือตรงนี้เหมือนกันนะครับ ผมใช้ WebEx มาประมาณสัก สามสี่ วันนะครับ ก่อนที่จะมาอบรมในวันนี้เนาะ ฉะนั้นเท่าที่อ่านคู่มือคือสามารถเข้าได้เลย สามารถทำแล้วก็ปฏิบัติตามได้เลยนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะไปดูใน YouTube อื่นๆก็ได้นะครับนะตอนที่ทราบว่าต้องใช้ WebEx ผมก็ลองไป search ดูก็มีเยอะมาก YouTube แบบเยอะเป็นโอกาสดีมากที่เราจะได้เรียนรู้แอปต่างๆนะครับ ที่ที่เราต้องการนะโอเคนะครับ คนต่อมา แปดสิบสาม นะครับ อันดับหนึ่งสรุปว่าเป็น WebEx นะครับอ่าอันดับสองคือ Google Classroom อันนี้ก็เป็นโปรแกรมทั่วไปที่สามารถใช้ได้ เราสามารถสร้างห้องเรียน เราสามารถมีกิจกรรมในห้องเรียนเป็น virtual classroom ก็คล้ายๆกับ ที เอส ยู MOOC นั่นเองอ่า ที เอส ยู MOOC ก็คือ Google Classroom นั่นเอง แต่เป็นของ Google นะครับอ่าอันดับสองกับอันดับสามนะครับ ก็เป็น ที เอส ยู MOOC อันดับสี่เป็น Quizizz อันดับห้าเป็น Zoom นะครับ อันดับหกเป็น Google Form นะฮะ Google Form นี่คือใช้สร้างข้อสอบนะฮะ ส่วน Zoom ก็เป็นแอปอีกตัวหนึ่งเนาะ Quizizz เดี๋ยวเราจะลองใช้ Quizizz ด้วยในช่วงวัดผลนะฮะ ในช่วงวัดผลเราจะมีการทดสอบการใช้ Quizizz แล้วก็ Socrative อีกหนึ่งตัวนะฮะอ่า Socrative อาจจะไม่ได้อยู่ใน list เนาะ แต่ Socrates Socrative เป็นแอปอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่ามันสามารถสลับข้อสลับ choice และมันสามารถกำหนดว่าให้ทำต่อไม่สามารถ back กลับมาได้ ฉะนั้น ผู้เรียนถึงแม้ว่าจะมีการบอกข้อสอบกัน แต่ก็ไม่สามารถกลับมาตอบของตัวเองใหม่ได้แล้ว และที่สำคัญมันสุ่มด้วย แต่ละคนได้ข้อที่ไม่เหมือนกัน ช้อยก็สลับกัน และมันก็เดินหน้าอย่างเดียวไม่สามารถจะ back มาได้ ตรงนี้มันก็จะช่วยลดปัญหาการสอนได้นะครับ ปกติเราจะใช้เป็น Google Form นะ Google Form ถ้าเรามีการสลับข้อสลับช้อยก็ได้ระดับหนึ่งเนาะแต่ถ้านักเรียน กลับมาทำย้อนหลังมันทำได้ไงข้อนี้ตอบอะไรข้อนี้ตอบอะไร อาจจะไม่ได้ดูจากข้อแต่ดูจากข้อคำถามก็ย้อนกลับมาตอบได้เนาะฉะนั้น Socrative ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาใช้ในการที่จะสอนการสอบออนไลน์นะครับโอเคอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่ตอบแบบสำรวจมานะครับ แล้วก็จะมีคำถาม pop up อย่างนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในระหว่างที่ ทีนี้มาดูผลการสำรวจโดยทั่วไปนะครับอันนี้ของมหาลัยนะครับที่ได้สำรวจไว้นะครับโปรแกรมที่อาจารย์ใช้ก็สอดคล้องกับที่เราทำเมื่อกี้เนาะก็เป็น WebEx นะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้มากกว่าหนึ่งซอฟต์แวร์ นะฮะอาจจะมี WebEx ร่วมกับ Zoom ร่วมกับอย่างอื่นไปด้วย Google Classroom ไปด้วยนะครับอันนี้คือผลจากอาจารย์นะครับส่วนผลจากของ นักศึกษานะครับ ของนักศึกษาเนี่ยเราพบว่าก็ใช้มากกว่าหนึ่งซอฟต์แวร์นะครับแต่ส่วนมากที่ใช้ก็คือเป็นโปรแกรม WebEx แน่นอนนะครับก็เป็นโปรแกรมของมหาวิทยาลัยนะครับนอกจากนั้นก็มี Zoom นะครับแล้วก็มี Google Classroom นะครับแล้วก็มี อันนี้นะครับ Jitsi นะ Jitsi Meet นะครับเป็น Jitsi นะครับก็ ที เอส ยู Facebook นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นครับอาจารย์เพราะว่าตอนนี้นักศึกษายังยังไม่ได้มีการ ที่จะเตรียมตัวในสิ่งเหล่านี้มากเราใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินเฉพาะ สองสาม อาทิตย์ ที่เราประกาศปิดมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับฉะนั้นอาจจะยังไม่ใช่ข้อมูลที่เรียลไทม์นะครับ จะเห็นได้ว่าผู้เรียนก็จะใช้ WebEx อยู่เนาะนะครับก็เป็นข้อมูลให้อาจารย์ว่านักเรียนนักศึกษานิสิตส่วนใหญ่ก็ใช้ WebEx นะครับแล้วก็อาจจะมี Google Classroom แทรกเข้ามาด้วยนะครับ Facebook ด้วยนะครับ เป็นข้อมูลนะครับอันนี้ข้อเสนอแนะจากนิสิตนะครับผมจะสะท้อนตรงนี้คร่าวๆนะครับอันนี้ข้อมูลจากมหาวิทยาลัยเนาะลดค่าเทอมเน็ตไม่เสถียรนะครับไม่เหมาะนะครับมันก็เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆเนาะเราก็ต้องจัดแบบนี้ไปก่อนนะครับการสอนออนไลน์ไม่ค่อยน่าสนใจเนื่องจากสภาพแวดล้อมรอบตัวอันนี้ก็จริงเนาะเพราะว่านักเรียนอยู่บ้านสภาพแวดล้อมบางทีมันมีเสียงดังอะไรบ้างมันไม่สามารถที่จะเรียนโฟกัสกับการเรียนได้ นะครับ อาจจะไม่ครอบคลุมนิสิตที่มีทุนทรัพย์ไม่เพียงพอนะครับในการจัดหาอุปกรณ์ ตรงนี้ก็คงต้องหามาตรการที่จะไปช่วยเหลือนะครับเพราะว่าบางคนไม่มีจริงๆนะครับไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีคอมพิวเตอร์ จะเรียนผ่านมือถือก็ไม่มีตังค์ที่จะเติม เน็ตที่ฟรีมันก็ใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าทุกท่านได้ลองใช้เน็ตฟรีของรัฐบาลพบว่ามันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ฉะนั้นจะมีมาตรการอย่างไรสำหรับ นิสิตที่ไม่มีทุนทรัพย์ไม่มีอุปกรณ์ จะมีแบบให้ยืมได้ไหม นะฮะมีบางที่เขาก็จะยกคอมพิวเตอร์อยู่ในห้องแลบนี่แหละ แล้วก็ทำการสำรวจว่านิสิตท่านใดที่ต้องการให้มีการช่วยเหลือในเรื่องของอุปกรณ์เหล่านี้บ้าง อาจจะมีการสัมภาษณ์ในเบื้องต้นแล้วก็ให้ยืมคอมพิวเตอร์จากห้องแลบซึ่งห้องแลบไม่มีใครใช้อยู่แล้ว มันใช้ไม่ได้ฉะนั้น สองสาม เดือนจากนี้ ก็ให้เขายืมอยู่ที่บ้าน พร้อมกับหาแพ็กเกจของอินเทอร์เน็ตที่สามารถที่จะทำให้มีการสื่อสารกับเรา ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่บางมหาวิทยาลัยใช้นะครับ การใช้ซอฟต์แวร์ยากที่จะเข้าใจ ยังไงมันก็ทดแทนในเรื่องของการสอนแบบปกติไม่ได้อยู่นะฮะ จ่ายค่าไฟเพิ่มในขณะที่ค่าเทอมไม่ได้ลดอ่าก็เป็นเสียงจากนิสิตครับ มีการแจ้งเตือนเพื่อให้ได้เตรียมตัวในเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตเพราะบางพื้นที่ไม่มีสัญญาณทำให้ออนไลน์ไม่เสถียร เนาะอย่างที่บอกว่ามันมีปัญหาอย่างเงี้ยทางผู้สอนผู้เรียนเครือข่าย ครับแล้วเราจะหาวิธีการแนวทางยังไงจะมีบอก ต่อไปครับ ข้อสุดท้ายนี้สำคัญนะครับควรเปิดโอกาสให้นิสิตสามารถเข้าตรวจสอบและดูการสอนย้อนหลัง นะครับเพราะว่าบางคนไม่ได้ไม่ได้มีความพร้อมในการที่จะสอนแบบเรียลไทม์แบบนี้ นะฉะนั้นถ้าเป็นไม่ได้เราต้องมีการบันทึก และเอาไปอัปโหลดไว้ใน ที เอส ยู MOOC นะหรือว่าใน Google Classroom หรือว่าใน Facebook หรือว่าที่ไหนก็ตามที่ผู้เรียนสามารถเข้าไปที่จะศึกษาเวลาไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเรียลไทม์ นะฮะอันนี้เป็นข้อมูลที่สะท้อนนะครับซึ่งสอดคล้องกับการสำรวจของหลายๆที่ในประเทศไทยนะครับอันนี้ผมได้มาจากข้อมูลในกลุ่ม Teaching During COVID ถ้าทุกถ้าทุกท่านอยู่ในในกลุ่มนี้ก็จะเห็นว่าก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้น เก้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นิสิตต้องการที่จะดูคลิปย้อนหลังได้ นะฮะฉะนั้นสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องไปเตรียมตัวว่าเอ๊ะมันจะมีแอปพลิเคชันตัวไหนที่สามารถสอนเสร็จแล้วมันสามารถเซฟได้ อย่างเช่นโปรแกรม Webex ของเราเนี่ยก็สามารถสอนแล้วก็เซฟลงได้ นะโปรแกรมที่เป็น Zoom ก็สามารถสอนและเซฟลงได้ Facebook Live ก็สามารถสอนแล้วก็เซฟลงได้ หลายๆโปรแกรมที่เราจะต้องไปเรียนรู้นะครับว่าก็จะมีวิธีทำคลิปง่ายๆอย่างไรบ้างนะครับที่สำคัญคือ เรา น่าจะ มี PowerPoint กันทุกคนเนาะ ทีนี้ PowerPoint เนี่ยมันสามารถที่จะอัดคลิปได้นะฮะเราเปิด PowerPoint แล้วก็ให้มันบันทึก PowerPoint พร้อมกับเห็นหน้าของเราได้ อันนี้เป็น option ที่อยู่ใน PowerPoint ธรรมดานี่แหละฮะทุกทุกคนมีอยู่ในเครื่องทั่วไป ฉะนั้นเราลองไปเปิด YouTube นิดนึงก็จะมีขึ้นมาเลยว่าบันทึก หน้าจอผ่าน PowerPoint ทำอย่างไร นะฮะโปรแกรมอีกตัวนึงที่ใช้ง่ายคือโปรแกรม Loom L O O M นะครับอาจารย์ อันนี้ใช้ง่ายมาก เราสามารถบันทึก หน้าสกรีนของเราสไลด์เอ่ยเอกสารอะไรต่างๆเอ่ยนะครับพร้อมกับเห็นหน้าของตัวเอง อันนี้ก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่ใช้ในการบันทึกหน้าจอ ก็จะสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนนะครับเขาต้องการที่จะดูคลิปย้อนหลังเพราะว่าเขาไม่สะดวกที่จะไปดูหน้า เวลาที่อาจารย์ออนไลน์ได้ นะอันนี้ก็ฝากเป็นประเด็นให้ทุกท่านได้ได้ตระหนักตรงนี้นะครับ